สวัสดีค่ะ เราชื่อนางสาวปวริศา ราชพลีสิงห์เลขที่ 35 ชั้นม.4/8 นะคะ เมื่อกี้ถ้าทุกคนไม่ได้กด skip กัน คงจะเห็นว่าเรากำลังออกกำลังกาย โดยการหมุนฮูลาฮูปอยู่ ช่วงเนี้ยน้ำหนักของเรามันเพิ่มขึ้นค่ะ ก็เลยอยากจะลดน้ำหนักโดยการหมุนฮูลาฮูป ซึ่งการที่น้ำหนักของเราเพิ่มขึ้น หรือว่าลดลงเนี่ย ก็จะส่งผลต่อค่าดัชนีมวลกายด้วยค่ะ แต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้จักว่า เอ้ย ค่าดัชนีมวลกายอะคืออะไร แล้วมันคำนวณยังไง เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังค่ะ ค่าดัชนีมวลกาย Body Mass Index หรือเรียกย่อๆว่า BMI คือตัวชี้วัดมาตรฐานเพื่อประเมินสภาวะของร่างกายว่า มีความสมดุลของน้ำหนักตัวต่อส่วนสูงอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมหรือไม่ ซึ่งค่า BMI สามารถใช้เป็นเครื่องมือคัดกรอง เพื่อระบุผู้ที่มีน้ำหนักเกิน หรือภาวะอ้วน และผู้ที่มีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน ในผู้ใหญ่ที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไป ซึ่งค่า BMI นะคะ สามารถคำนวณได้จากค่าของน้ำหนักตัวหน่วยเป็นกิโลกรัม หารด้วยส่วนสูงหน่วยเป็นเมตรยกกำลังสอง และแสดงในหน่วยกิโลกรัมต่อเมตรยกกำลังสองค่ะ สูตรคำนวณดัชนีมวลกายสำหรับผู้ชายและผู้หญิง จะมีความแตกต่างกันไปตามเพศ เนื่องจากผู้ชายและผู้หญิงมีโครงสร้างร่างกายและส่วนสูงที่แตกต่างกันค่ะ โดยเราสามารถแปลผลค่า BMI ของผู้ชายได้ดังนี้ค่ะ BMI ของผู้ชายที่มีค่าน้อยกว่า 18.5 จะอยู่ในเกณฑ์ผอม มีภาวะเสี่ยงต่อโรคคือเสี่ยงมากกว่าปกติค่ะ ค่า BMI ของผู้ชายที่มีค่า 18.5 ถึง 24.9 จะอยู่ในเกณฑ์ปกติ มีภาวะเสี่ยงต่อโรคคือปกติค่ะ ค่า BMI ของผู้ชายที่มีค่า 25 ถึง 29.9 จะอยู่ในเกณฑ์ท้วม มีภาวะเสี่ยงต่อโรคคือเสี่ยงค่ะ ค่า BMI ของผู้ชายที่อยู่ในเกณฑ์ 30 ถึง 34.9 จะอยู่ในเกณฑ์โรคอ้วนระดับหนึ่ง ซึ่งมีความเสี่ยงต่อโรคคือเสี่ยงมากค่ะ BMI ของผู้ชายที่มีค่า 35 ถึง 39.9 จะอยู่ในเกณฑ์โรคอ้วนระดับ 2 มีความเสี่ยงมากและเข้าสู่เกณฑ์อันตรายค่ะ และสุดท้าย BMI ของผู้ชายที่มีค่าตั้งแต่ 40 ขึ้นไป จะอยู่ในเกณฑ์โรคอ้วนระดับ 3 และมีความเสี่ยงต่อโรคเสี่ยงอันตรายมากค่ะ และเราสามารถแปลผลค่า BMI ของผู้หญิงได้ดังนี้ค่ะ BMI ของผู้หญิงที่มีค่าน้อยกว่า 18.5 จะอยู่ในเกณฑ์ผอม มีภาวะเสี่ยงต่อโรคเสี่ยงมากกว่าปกติ BMI ของผู้หญิงที่มีค่า 18.5 ถึง 23.9 จะอยู่ในเกณฑ์ปกติ ซึ่งมีภาวะเสี่ยงต่อโรคปกติค่ะ BMI ของผู้หญิงที่มีค่า 24 ถึง 28.9 จะอยู่ในเกณฑ์ท้วม ซึ่งมีภาวะเสี่ยงต่อโรคคือเสี่ยงค่ะ BMI ของผู้หญิงที่มีค่า 29 ถึง 34.9 จะอยู่ในเกณฑ์โรคอ้วนระดับหนึ่ง ซึ่งมีภาวะเสี่ยงต่อโรคคือเสี่ยงมากค่ะ ต่อไป BMI ของผู้หญิงที่มีค่า 35 ถึง 39.9 จะอยู่ในเกณฑ์โรคอ้วนระดับ 2 มีความเสี่ยงมากและเข้าสู่เกณฑ์อันตรายค่ะ และสุดท้าย BMI ของผู้หญิงที่มีค่าตั้งแต่ 40 ขึ้นไป จะอยู่ในเกณฑ์โรคอ้วนระดับ 3 ซึ่งมีภาวะเสี่ยงต่อโรคอันตรายมากค่ะ ในกรณีที่มีค่าดัชนีมวลกายสูง และถูกวินิจฉัยว่ามีภาวะน้ำหนักเกิน หรือเป็นโรคอ้วน ก็อาจทำให้เสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพมากมาย อย่างเช่น โรคความดันโลหิตสูง ระดับคอเลสเตอรอลและระดับไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูง โรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคเกี่ยวกับถุงน้ำดี โรคข้อเข่าเสื่อม ภาวะการหยุดหายใจ ปัญหาในการหายใจ และโรคมะเร็งชนิดต่างๆ ค่ะ อย่างไรก็ตาม การแปลผลค่า BMI ในนักกีฬา นักเพาะกายที่มีมวลกล้ามเนื้อสูง หรือผู้ป่วยตับไตที่มีภาวะบวมน้ำ อาจมีค่า BMI สูงได้ โดยที่ไม่ได้มีภาวะน้ำหนักเกินหรืออ้วนได้ค่ะ เราทุกคนอายุเพิ่มขึ้นทุกๆวัน ถ้าทุกคนอยากให้ค่าดัชนีมวลกาย หรือค่า BMI อยู่ในเกณฑ์ปกติ ก็อย่าลืมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ทานสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ